สวัสดีครับวันนี้นำเสนอมีดครัวเหล็กแหนบ มีดใบยาวแปดนิ้วใบกว้างสองนิ้ว สันหนาสี่มิลส่วนปลายหนา
คมมากเลยอะ
หนึ่งมิล ด้ามทำจากไม้ประดู่เนื่องจาก
คมจนเสียวมือนะภาษาวขนาดหนูเป็นคนที่ชอบ
ทางโรงงานไก่แห่งหนึ่งได้สั่งจองเข้ามา อยากได้มีดครัวที่มี
เบานะป่าเนาะ
ความคม และรักษาคมได้ดี
เบากว่านั้นเยอะเลย
เนื่องจากทางโรงงานเขาต้องทำ ชำแหละไก่ต่อเนื่องหลายร้อยกิโล จึงต้องการมีดที่มีความคมสูงและรักษาคมได้ดี จึง จึงได้สั่งมาทางผม
ขึ้นได้เหมือนกันเหรอครับ มันเป็น
เนื่องจากมีดที่เขาเคยใช้นั้นรักษาคมไม่ดี
เป็นเหล็ก มันก็ขึ้นได้
ต้องทำงานไปลับคมไปเรื่อยๆ ก็เสียเวลาลับคมจะ จาก ได้งานได้น้อยลง จึงได้สั่งมีดครัวผมไปก็ได้งานได้มากขึ้น ส่วนท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาทางผมได้ อยากได้รุ่นไหนยังไงก็เข้ามาคุยกันราคาเป็นกันเอง ทำจากเหล็กแหนบคุณภาพดีครับ ขอบคุณครับ